ค่ะมาถึงเลข สี่สามสามสี่ ในเบอร์โทรศัพท์แล้วแล้วนะคะ เลข สี่สามสามสี่ เป็นเลขเสียในเบอร์โทรศัพท์ เพราะคือคนที่ใช้เลข สี่สามสามสี่ จะเป็นคนพูดจาแรงมาก ตรงมากนะคะ ไม่ไม่กลัวใครนะคะ และมักจะมีศัตรูเพราะคำพูดของเรานะคะ วาจาเผ็ดร้อนมากๆเลยนะคะ เอ่อถ้าเราทำงานที่ต้องประสานงานติดต่อหรือเพื่อนร่วมงานนะอาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็เลข สี่สามสามสี่อ่ะมักจะเป็นเลขตัดสิ่งดีๆออกจากชีวิต คือพอจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต มักจะหลุดลอยไป มักจะเสียอะไรที่มันดีๆในชีวิต มานะคะ แบบว่าอะไรที่เหมือนจะได้จะได้ก็จะไม่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับสมอง เส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็ช่องปากลำคอร้อน เช่นมีแผลร้อนในด้วยนะคะ มันเป็น energy โดยรวมระหว่างการใช้เบอร์นี้นะคะ ถ้าใช้ถ้าท่านใช้เบอร์นี้เกิน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี ท่านจะแบบว่ารับรู้ถึงพลังงานที่ดาพูดไป แต่ถ้าใช้ต่ำกว่า หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีอาจจะยังไม่เห็นในส่วนที่คำทำนายนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานยังน้อยอยู่นะคะ ค่ะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ หรือควรใช้เบอร์เสริมเป็นเบอร์มงคลมานะคะ ค่ะ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเลขศาสตร์โหงวเฮ้งฮวงจุ้ยหรือการดูดวงอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ดาจะมาตอบไว้ให้นะคะ